อีกหนึ่งจุดเริ่มต้นภาวะดินเสื่อม จากการทำเกษตร สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับคนสวนชวนคุย การทำสวนยางในยุคหนึ่งครับก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะดินเสื่อม
คือ ถ้าเราพูดถึงลักษณะของความเสื่อม ลงของดินนะครับ มันเกิดขึ้นนะมันมีเขาเรียกว่ามันมี story ของมันอยู่นะ <laughs> คือถ้าเป็นสมัย เริ่มแรกนะครับผมก็จะอ้างอิง แถวบ้านผมก่อนนะครับ ในเรื่องของการทำสวนยางเนี่ยครับนะเราเอาเฉพาะสวนยางดีกว่านะครับสวนอย่างอื่นเราไม่กล้าไป เข้าข่ายนะ <laughs> เพราะเราไม่มีความรู้เท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นสวนยางเนี่ย ก็สามารถจะพูดได้ตามประสบการณ์ ที่ได้เห็นและได้พบมานะครับ คือลักษณะของการบุกเบิก แถวบ้านผมเมื่อครั้งอดีตเนี่ย ในการทำสวนยางพาราพี่น้องครับ ในยุคแรกๆเขาเรียกว่าการพึ่ง ตนเองนะครับ ก็คืออาจจะล้มป่า แต่เป็นการล้มแบบการเขาเรียกว่าเจาะแนวแผ้วถาง นะ คือไม่ได้ล้มไม้ใหญ่ๆไม่ได้ล้มนะครับก็เป็นการเจาะแนวนะแล้วก็เอายางพาราพื้นบ้านมาปลูกกันนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าทุกอย่างยังโอเคนะครับ ยังไม่เป็นไรนะครับ แต่พอมันก้าวสู่ยุค ของการที่ทางการ เข้ามา เพื่อที่จะช่วยเหลือในการปลูกยางนะหรือที่เราเรียกกันว่า ขอทุนยางนั่นแหละครับ เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยมันก็มีการผลักดันพื้นที่ครับ ให้มีเอกสารสิทธิ์มากยิ่งขึ้นครับ จากการถือครองที่ดินโดยไม่มีเอกสารใดๆนะในยุคแรก จากนั้นก็มีการผลักดันเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีสิทธิ์ ในพื้นที่เหล่านั้นแหละครับ มันก็เดินทางเข้าสู่กระบวนการทางราชการนะครับ ขอทุนยางครับ นะ จากที่เราปลูกกันเองนะ ยางพื้นบ้านเราปลูกกันเอง ก็นำไปสู่ถ้าใคร มีที่ดินมีพื้นที่ที่มีต้นยางอยู่แล้วก็สามารถไปขอทุนได้นะครับ นี้ก็ไปขอทุน การขอทุนสมัยก่อนนะมันปิดกันไกลเลยครับนะกับสมัยนี้ คือในกระบวนการตามมานะ เรามาเล่ากันตรงนี้สักนิดหนึ่งก็คืออย่างนี้พี่น้องครับ เมื่อเราทำการขอทุนโดยการ ไปยื่นเอกสารต่างๆนะเพื่อยืนยันว่า ในแปลงพื้นที่ของเราเนี่ย มีต้นยางอยู่นะจากเอกสารที่ พอจะมีในยุคนั้นนะก็คือพวก ตทบ.5 อะไรอย่างเงี้ยครับนะ เราก็นำไปยื่น ทางกองทุนเขาก็ ส่งคนขึ้นมาตรวจนะเขาส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตรวจนะครับสมัยก่อน ตรวจพื้นที่เสร็จ ก็เรียกอะไร อาจส่องกล้องโอ้ยได้ส่องกล้องมาก่อนนะพี่น้องครับนะ ตั้งกล้องแล้วต้องตัดแนวนะให้ตรงนิ่งเลยนะครับนะ เจอปลวก ขุดปลวกครับ
Oh no.
สมัยก่อนนะไอ้กล้องอะไรส่องไป ปักหลัก ฝั่งนี้ตาสีแดงเพชรนะไอ้มองเห็นฝั่งโน้นเลยนะครับนะ อะไรบังอะไรไม่ได้นะต้องขุดปลวกโอ้ยนะ นั่นคือขั้นตอนแรก เขาเรียกว่าขึ้นรังวัดอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพ ก็มีการอนุมัติการโค่นนะ แต่เป็นยุคนั้นก็โค่นเผาครับ นะ โค่นเผาเลยนะไม่ได้มีการซื้อไม้ยางเหมือนยุคนี้นะ โค่นเผาไปเลยนะ พอเสร็จ เรียบร้อยนะก็ไปแจ้ง ทางกองทุนบอกว่าเราโค่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราจะปลูกแล้วนะ ทีนี้ก็ ทางกองทุนเขาก็อนุมัติการเขาเรียก ขุดหลุมนะขุดหลุม เราก็ขุดตามมาตรฐานของเขานะมาตรฐานของเขาหมดเลยนะหลุมกว้าง50คูณ50นะลึกก็50เซนติเมตรนะ เราก็ ปลูกระยะห่างเท่านั้นเท่านี้นะ7 3 คูณ 7นะครับ เสร็จแล้วพอเราขุดหลุมเสร็จ ก็ไปแจ้ง เขาก็อนุมัติงบให้เราไปซื้อ ลูกยางนะไปซื้อตายางอะไรต่างๆนะมาปลูก พอเราปลูกอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่เขาขึ้นมาตรวจ เขาก็มาตรวจ เมื่อเห็นว่าเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะอนุมัติเบิก เงินให้เรางวดแรก <laughs> ก็คือที่เราไปซื้อลูกยงลูกยางอะไรเงี้ยเราก็จะได้เงินนะหลังจากนั้น การปฏิบัติ ต่อแปลงที่เราไปขอทุนนะ มันจะมีรอบงวดนะเขาเรียกรอบงวด ในการที่จะ เบิกปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีดังนั้นนะ ที่ฮิตกันอยู่สมัยนั้นก็คือแน่นอนครับซาหัวงัวโอ้ยเลย
Uh-oh.
พอเราไปแจ้งทาง กองทุนนะ พอถึงรอบงวดนะ เราก็จะไปเบิกปุ๋ย ทางเจ้าหน้าที่เขาจะต้องมาตรวจ พื้นที่เราด้วยนะครับ ว่ามันเตียนจริงหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องให้เตียน คือต้องเตียนนะอาจจะมีลักษณะของพืชกลุ่มนะ ในระหว่างแถว เราต้องใช้พืชกลุ่มนะโรย คือไม่มีต้นไม้ที่มันยืนโดดๆห้ามมีนะ ในสมัยนั้นห้ามมีครับ คืออาจจะมีพืชคลุมได้ไม่เป็นไรพืชคลุมในระหว่างแถวยางนะ ส่วนในแถวยางเนี่ยต้องเตียน มีหญ้าขึ้นไม่ได้นะนั่นคือมาตรฐานของเขานะ <laughs> เมื่อก่อน ตาของเราทำถูก ต้องเนี่ย เขาก็จะอนุมัติการเบิกปุ๋ย เราก็ได้ใบเสร็จ ก็ไปเบิกปุ๋ย ที่ทางกองทุนเขาได้ เขาเรียกว่าได้สัมปทานกันเอาไว้แล้วนะครับก็ไปเบิกกันนะ คนละกี่กระสอบกี่กระสอบเขาก็คำนวณต่อไร่ต่ออะไรอย่างเนี้ยครับนะ ทาง พี่น้องชาวเกษตรก็ต้องหารถไปบรรทุก ปุ๋ยมานะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดนะ แล้วก็ยังมีการเบิกยาฉีดด้วยครับ ก็จะมีสนับสนุนยาฉีดหญ้า ก็อย่างที่ผมบอกไง คือเขาห้ามรกนะ ห้ามมีหญ้าขึ้นนะถ้าในช่วงที่ ถึงรอบที่จะตรวจ นะครับ ห้ามมีหญ้าขึ้น ต้องเตียน <laughs> ห้ามมีต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้ยืนโดๆเนี่ยอย่างที่ปลูกสมัยเนี้ยนะ ถ้าเป็นยางตอนยางสักประมาณ 2-3 ปี แล้วเราเอาต้นไม้มาปลูก นะยืนโดโดอยู่เนี่ยไม่ได้สมัยก่อนไม่ได้ครับ ถ้าเป็นพืชกลุ่มนะพอได้นะเพราะว่าเขาแจกมาไงพืชกลุ่ม เราก็มาหว่านนะ ทีนี้พืชกลุ่มมันก็กลุ่มโผหญ้าโผอะไรอย่างเงี้ยนะพืชกลุ่มกลุ่มหมดเลยนะครับ แต่ต้องเตียนนะ รกขึ้นมาก็ฉีดยาครับเพราะว่าเขามีช่วงให้เบิกยาฉีด นี่เป็นไงครับนี่คือกองทุน สมัยก่อนนะแล้วก็ดำเนินการกันไปจนกระทั่งปิดทุนนะในรอบ เมื่อก่อน7 ปี7 ปีเดี๋ยวนี้ก็ยัง7 ปีนะ แต่ยางมันก็โตนะยางมันก็โตนะ <laughs> เพราะว่า ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรตามกำหนดของเขาหมดนะเขาก็เบิกให้ตังเรามานะเราให้ปุ๋ยเรามานะ ว่าสวดป่านแล้วก็ได้ตัง นะได้ตังได้งบ ได้ปุ๋ยอะไรอย่างเนี้ยมานะครับ ยางก็โตครับ แต่เป็นไงครับในการทำแบบนั้นแหละครับ มันนำสู่ความ จุดเริ่มต้น ของความเสื่อม ของพื้นดินแล้วล่ะครับ ไม่ได้มีหญ้าเลยฉีดหญ้าฉีดกันโอ้โหระงมเลยนะครับ เป็นไงครับต้นไม้อื่นห้ามปลูก ในสวนยางเนี่ยห้ามมีต้นไม้อื่นนั่นคือยุคแรกนะครับ จากนั้นเป็นไงครับ ในกระบวนการต่างๆในหน่วยงานต่างๆเขาก็วิเคราะห์กันแล้วว่าการทำกองทุนแบบนี้ มันนำสู่ภาวะความเสื่อมนะครับ ก็เท่ากับว่าเราต้องปลูกยางอย่างเดียวไงปลูกอย่างอื่นปนไปไม่ได้เพราะว่า มันเป็นระเบียบการของเขา จากนั้น พอเห็นผลกระทบ ก็นำสู่การเปลี่ยนแปลง บางอย่างไปนะครับ เดี๋ยวเล่าสักนิดนะคลิปนี้อาจยาว ก็คือ พอหลังจากยุคนั้นมานะในยุคปัจจุบันเนี่ย โอเคครับการไปขอทุนเนี่ยแน่นอนเราต้องมียางอยู่ก่อน นะในพื้นที่2ไร่ ขึ้นไป นะยางก็จะต้องมี ในหลักเกณฑ์ของเขานะกี่ต้นแล้วผมจำไม่ได้นะตัวเลขนี้ แต่ต้องมีอยู่ในอัตรา1ไร่2ไร่อย่างนี้ครับขึ้นไป ถ้าเป็นอย่างอื่นอยู่ไม่ได้นะเราจะไปขอทุนไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นยางอยู่ได้ เราไปขอทุนปั๊บ เขาก็จะขึ้นมา ตรวจเหมือนเดิมนะมาเขาเรียกว่ามารังวัด พื้นที่นะ แต่ไม่ต้องส่องกล้องครับพี่น้องโอ้ยสมัยนี้เป็นไงครับ เมื่อก่อนอย่างลวกตัดแนวนะเจอปลวก ขุดปลวกเลยครับ <laughs> สมัยนี้เขาใช้ GPS โอ้โห อะไรจะทันสมัยแน่ ก็ยังต้องปักหลักเหมือนเดิมครับหลักแดงนะหลักแดงเหมือนเดิม แต่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีตัวอะไร GPS เขานะจับปุ๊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 บ ครบทุกมุมแล้วเขาก็มารวมปุ๊บเดียว ออกมาเป็นไร่เลยนะครับเขาก็มาครั้งเดียวครั้งนั้นแหละครับ ไม่เหมือนแต่ก่อน ทีนี้เราก็สวดกันทางโทรศัพท์นี่ครับ เขาก็อนุมัติให้โค่นยางนะสมัยนี้สบายเลยครับโค่นยางโค่น คือไม้ยางขายได้ก็ขายไปขาย แล้วก็แทรกเตอร์ก็กวาดพื้นที่นี้เรียบถ่ายรูปคลิกแล้วก็ส่งไป <laughs> ส่งไปบอกว่าเนี่ย เราโค่นเสร็จแล้วนะเรากำลังจะปลูกแล้วก็อนุมัติให้ปลูกซื้อ พอถึงงวดเขาก็โอนเงินเข้า ให้ในบัญชีของเราแล้วก็เราไปเบิกบัญชีไว้แล้วตอนไปขอทุนยางไง นั่นแหละเขาโอนเงินเข้าบัญชีจากนั้นก็ไม่เคยมาเลย <laughs> หลังจากที่เขาเห็นว่าเราปลูกแล้วปลูกแน่แล้ว เขาก็นัด อาจจะมีจุดนัดให้เราไปเซ็น นะไปเซ็นชื่อเพื่อเบิกปุ๋ยนะแต่เราสำรองจ่ายไปก่อนเฮ้ย นะ เขาจะมีกำหนดว่าปุ๋ย กี่กระสอบนะเราก็เขาจะมีตัวแทนอยู่ในแต่ละจุดต่างๆในหมู่บ้านนะ เราก็ไปนะ เราก็ไปเซ็นเสร็จ เราก็พาใบเสร็จไปเบิกปุ๋ย อย่างนี้ครับแล้วเขาค่อยโอนเงิน ทีนี้พอถึงเวลาปิดทุนครับเขาก็จะมีเงินนะเพราะว่าการขอทุนครั้งหนึ่งนะเขาจะคำนวณลักษณะไร่ ว่าจะได้กี่บาท สมมุติว่าผมเนี่ยวงเงิน 100,000 บาทนะในการขอทุนของผมเนี่ยมีวงเงินอยู่ 100,000 บาทที่ทางราชการจะช่วยผมนะ ใน 100,000 บาทนั่นแหละครับเขาก็จะให้ตั้งแต่ซื้อลูกยางอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับ จนเสร็จสรรพกระบวนการจนปิดตุน ยอดเงินถูกหักไปเท่าไหร่ต่อครั้งต่อครั้งต่องวด ในเรื่องของราคาปุ๋ยบ้างอะไรบ้าง เหลือเงินเท่าไหร่ เหลือเงินเท่าไหร่ในอัตรา 100,000 บาทเหลือเท่าไหร่เขาก็จะให้เรา ในช่วงที่เราปิดตุนนะครับ ผมรู้สึกว่าเหลือเท่าไหร่ สัก 20,000 ได้ <laughs> งวดล่าสุดงวดสุดท้ายนะครับ แต่เพียงแต่ว่า จะไม่มีการให้ยาฉีดแล้ว แล้วก็ทางกองทุนบอกชัดเจนว่า ในสวนยาง ไม่ควรเตียนโล่ง อันนี้ชัดเจนนะผมไปนั่งประชุมมาเลย เขาบอกชัดเจน คือควรจะมี เขาเรียกว่า ไม้ร่วมยาง นะ ปลูกไม้ ปลูกหญ้า เพื่อปรับปรุงบำรุงดินไปในตัวลดต้นทุนการใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ เนี่ยครับผมพูดชัดเจนนะ เอาเว้นหญ้าไว้บ้างนะหญ้าเว้นได้ไม่มีปัญหา ต้นไม้ก็เว้นได้ เราก็หาต้นไม้ที่มันเป็นอยู่ในแนวอยู่ในตรงนะ เว้นได้ครับ เมื่อก่อนไม่ได้นะยุคโน้นนะไม่ได้นะไม่ได้แต่ยุคนี้เขาอนุญาตให้เราปลูกไม้ร่วมยางปลูกอะไรต่างๆนานา เหตุก็เพราะว่าการตื่นตัวนี่แหละครับ เรื่องของดินเสื่อมโอ้วันนี้ปัญหาใหญ่เลยครับ <laughs> ดินเสื่อมมีปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ดินเสื่อมนะมันไม่ได้เสื่อมกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เผลอๆรุ่นเราเนี่ย ไม่มีผลกระทบหรอกครับต่อให้เราจะใช้พื้นที่อย่าง เมามันยังไง <laughs> จะใส่เคมีจะอะไรยังไงโอ้ รุ่นเราเนี่ยบางทีไม่เจอ แต่รุ่นหลานหลานลูกๆหลานๆอาจเจอนะครับ เพราะว่าดินเสื่อมพี่น้องครับโอ้โหมีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะครับ สวนยางพอได้อยู่นะ ในการที่จะทำแบบไม้ร่วมยางอะไรต่างๆสวนอย่างอื่น ไม่กล้าพูด <laughs> นะแต่ก็หลายคนก็ตื่นตัวแล้วครับนะ ก็จะพยายามใช้ในเรื่องของ เรื่องเกี่ยวกับลดเคมีนะลดเคมีนำสู่ชีวภาพอะไรต่างๆนะ อันนี้มันก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ตื่นตัวนะ ตื่นทำด้วยก็ได้โอ้
Oh my god.
โอเคครับ และนี่ก็เรื่องราวของ คนตื่นตัวนะครับ โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมบอกแล้วคลิปนี้ยาว <laughs> นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ